ดีมึงระวังนะเว้ยมึงอยู่เขาเอาตายแล้วมึง โคตรโหด
ยังยังเขี่ยไม่หยุด
เขามีร้านส้มตำแถวหน้าโรงเรียนด้วยนะเขาบอกคิดถึงแพทมากเลย
พ่อรู้ได้ยังไง โรงเรียนไหนแพทไม่ได้เรียนแถววัดดอนนะ
เขาบอกอุ้ยแพทสมัยเด็กๆนี่อุ้ยน่ารัก ถ้าเกิดขับรถแล้วหน้าพี่กังวลก็คือให้รู้ว่านัดกังวลจริง เฮ้ยพี่สบายดี
โอ้ทักเพื่อนซะด้วย
แทนที่โจทย์เราจะน้อยๆนี่โจทย์เยอะกว่าเดิมแล้วเนี่ย
แพทมาแพทมา
เรานี่ก็โจทย์กูอีกนี่ก็โจทย์กูอีก
ไปเรื่อยแล้วครับกว่าจะออกจากซอยอาลีเต็มซอยแล้วป่านนี้
พ่อ ปิดหน้าไว้เดี๋ยวคนรู้
ไปด้วยกันป่ะครับไปด้วยกันป่ะครับ อ๋อเขาบอกไม่ต้องซื้อ ไป
รู้จักทุกคนเลย
ให้ปีหน้า
จากโจทย์เยอะอยู่แล้วเยอะกว่าเดิมอีกพ่อ
ถูกใจบัวเขาแล้วครับ
ว่าไงครับเพื่อน
เพื่อนเนี่ยเพื่อนร่วมอาชีพไง
เป็นโรคอาชีพต้องทำใส่พี่มอไซค์ผมขี่มอไซค์ตุ๊กตุ๊กมาพี่
บีบทุกทาง
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับ อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว อ่าอร่อยเก็บไว้กินเอง
เนี่ยวอนแล้ววอนแล้วกูจะเดินแถวนี้ไม่ได้แล้วพ่อ
เขาไม่กล้าขับมอไซค์ผ่านซอยนี้แล้วนะ
ยังปั่นแล้วครับถูกใจแพทแบบไม่รู้แต่ถูกใจพีแน่นอน
ไม่กล้าแล้ว
มีปัญหาคุยกับแพทได้นะครับ
ไม่ใช่แพทค่ะไม่ใช่แพทค่ะ เวรแล้วพ่อ
พี่พีพีพีแพท
เวรแล้วพ่อเราซวยแล้วพ่อ
เขาไม่ผ่านแล้วซอยเนี้ยไม่เอา
ซอยนี้พ่ออย่าขับมาแล้วนะ ไม่ปัญหาคือเราผ่านซอยนี้ทุกวัน
พี่ จอดเก่งป่ะไปจอดบ้านผมป่ะพี่อยู่ท้ายซอย
เนี่ยนะสร้างศัตรูเขาซะอีก
นี่นี่ร้านนี้ขายดี
ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ
นี่ร้านนี้ขายดี
อร่อยไหมครับ
อร่อย
แพทบอกว่าไม่วันนั้นน้ำให้
อร่อยอร่อยแพทค่ะแพท
แพทบอกว่าให้น้ำน้อย
ไม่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 ให้อร่อยไม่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 ให้อร่อยอร่อยโว้ย เอาจริงพ่อว่าเราจะรอดจากซอยนี้ปะวะ
รอดสิ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
อันนี้อร่อย
เอ็มพาย
อันนี้ราดหน้าอร่อย
ร้านหน้าอร่อยไหมครับ
อย่าไปบอกเขาสิ
ราดหน้าอร่อย
เยี่ยม แพทแพทพีแพทพี แพทพีเคยเห็นไหมครับอ่า
ผ่านทุกวันเลย
บ้านบ้านอยู่แถวนี้
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเก่งที่สุดในซอยแล้ว
ไม่หนูไม่ได้อยู่แถวนี้
เขาเคยทำราดหน้าอร่อยกว่านี้เขาบอก
เออเอาแล้วกูโดนแล้วพ่อกูโดนแล้ว
ญาติเดี๋ยวมากินครับ โอ้ไม่รู้เรื่องเราพูดอะไรไม่รู้
เอาแล้วพ่อกูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รับแล้วนะแม่ไม่รับแล้วนะแม่
ไม่รับแล้วไม่รับแล้วพ่อ
พี่เขาพี่พี่เขาติดต่อมาไม่เอาแล้วนะ
ไอ้บริษัทเนี้ย ไอ้บริษัทเนี้ยไม่เอานะ
โชว์เขายี่ห้ออะไรวะ
โชว์ย่ออะไรไม่รู้อะแต่ไม่เบรกสักลูกละหน้าขอบอก
เสียงอะไรแม่
เปลี่ยนเกียร์
เข้าเกียร์สามไม่เป็น
เปลี่ยนเกียร์
แล้วอย่างเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งก็ได้
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
โอ้
กามเสีย
ตลกซะด้วยนะพวกแกเนี่ยแหมเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
ไม่ได้เป็น
เฮ้ยโอ้โหวันนี้คุณซ้อมมันต่ำกันแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่ก่อนน่ะผีตลกอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ตั้งแต่อยู่กับแพทเนี่ยคารมคมคาย
ดาราล้อกันเล่น